Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up.
Step one, wake up early, gonna rise.
สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้นะคะ ฝนตกทำให้เราต้องออกเลทนิดนึงนะคะเอ่อก็เดินจากโรงแรมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถเมล์อะเดี๋ยวพูด plan วันนี้ให้ฟังก่อนว่าสำหรับ plan วันนี้อุ้ยใส่รองเท้าใหม่ด้วยแหละ ต้องค่อยๆเดินนะคะ เพราะว่าเป็นรองเท้าใหม่ โอ้ยไม่น่าเลยอ่ะ หรือว่าจะกลับไปเปลี่ยน โอ้ my god ไม่นะ รถมา รถมา เป็นห่วงรองเท้ามากเลยอ่ะจริงๆโอ้ my god เขาเป็นห่วงรองเท้าเลยอ่ะ เอาไงดี ไม่เป็นไร ซื้อมาเราก็ต้องใช้ใช่ไหมคะไปะไปกันเลย
Wake up, today's wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ plan ของเราก็คือ เดี๋ยวเราจะไป IKSEON DONG นะคะ IKSEON DONG เนี่ยจะเป็นแบบแนวคาเฟ่บ้านเก่าเก๋ๆนะคะ จะเป็นแบบเอาบ้านบ้านสมัยเก่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางส่วนเขาก็อยู่กันจริงๆแล้วบางส่วนก็ทำเป็นคาเฟ่นะคะ อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้มาก ซึ่งเราสามารถนั่งรถเมล์ไปได้
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be
แล้วก็ที่ต่อไปก็จะเป็นกวางจัง Market นะคะ กวางจัง Market ก็จะให้อารมณ์แบบประมาณ อ่า เป็นตลาด local local ของทางเกาหลีเนาะ ตลาดบ้านๆนี่แหละ อ่ะ เป็นตลาด เอ่อ อาหารแบบ local นะคะ
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
โอเค เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้จะถึงหน้าปากซอยละ หัวยุ่งมากเลยอะแบบฝนตกอะแล้วรู้สึกแบบหัวฟูๆพองๆอะ
Wake Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. Yo.
Just do your thing.
Wake up.
Wake up, do your thing.
อ่ะตรงเนี้ยตอนนี้เราอยู่ IKSEON DONG แล้วล่ะ แล้วก็เขาเรียกว่าย่าน IKSEON DONG นะคะ แต่ว่าจุดที่เราจะไปอ่ะ อ่า มันจะเป็นเหมือนแบบ เรียกว่าหมู่บ้าน Hanok Village นะคะ เออ คือที่เกาหลีอ่ะ คือแบบ ถ้าวันไหนที่ดูพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกนะคะ พกร่มไปเลยนะทุกคน คืออารมณ์แบบ สามนาทีตกอ่ะ ห้านาทีหายไป สิบนาทีตก สิบนาทีหายไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคือมีร่มไว้เถิดจริงๆ เพราะเมื่อกี้ก็แอบคิดว่า เฮ้ย เห็นแสงแดดมันมาแล้วว่า เฮ้ย จะเอาร่มกลับไปไว้ดีไหม กลับไปคืนโรงแรม เพราะว่าขี้เกียจถือไง แต่ว่าแบบ เอ้ย ไม่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ปลอดภัยไว้ก่อน เอาเป็น prop ด้วยไง เอาเป็น prop ด้วย ก็เลยแบบ เออ เอามาด้วย ปรากฏว่าลงรถเมล์มาฝนตกจ้า ดีแล้วนะคะ ที่แบบไม่ได้เอาไปคืนที่โรงแรม ถ้านั่งรถไฟฟ้าก็จะมา เอ่อ สถานี IKSEON DONG นะคะ แต่ว่าวันนี้เรานั่งรถเมล์มา สายเดียว หนึ่งเจ็ดสาม หรือ สองหกสอง ก็ได้ คือมันมีเยอะมากเลย อยากจะแนะนำทุกคนว่า จริงๆการเดินทางในเกาหลีเนี่ยมันสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ก็คือแบบ ทั้งรถเมล์แล้วก็รถไฟฟ้า ต้องบอกว่านั่งรถเมล์อ่ะไม่ยากเลย สามารถหาข้อมูลใน Google ได้ แล้วก็ราคาถูก ถึงเร็ว ถึงไว รถไม่ติด คือรถไฟฟ้ามันเหนื่อยตรงที่เราต้องเดินลงไปไงคะ เราต้องเดินลงไปขึ้นรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โคตรไกลอ่ะ ก็เลยแบบค้นพบวิธีใหม่แบบอันไหนที่นั่งรถเมล์ได้จะนั่งรถเมล์นะคะ บางทีรถไฟฟ้าก็ต่อแบบหลายสถานีมากเลยอะ เวลาเราต่อสถานีทีนึงมันก็แบบเดินเยอะอะ จากอีกสายนึงไปอีกสายนึงอะไรอย่างเงี้ย มันเดินเยอะมากเลยอะ มันรู้สึกเหนื่อยไง แต่ว่ารถเมล์เนี่ย บางทีมันต่อเดียวถึงเลยอะขึ้นคันเดียวเราก็ถึงเลยอะไรเงี้ย แล้วมันเป็นบนดินด้วยไงคะ ได้ดูวิว อ่ากรุงโซลด้วย ก็ได้ชมวิวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ถือว่ามันโอเคมากเลยนะ โอ้ยเหนื่อย เดินไปด้วยพูดไปด้วย ซึ่งเราสามารถใช้ทีมันบัตร T-money ได้เลยนะคะ บัตรที่เราขึ้นรถไฟฟ้านั่นแหละ ใช้ได้เลย ก็คือ tap ขึ้น tap ลงแค่นั้นเลยค่ะ โอเค เดินไปต่อค่ะ เขาเรียกว่า Hanok Village จะเป็นอารมณ์แบบหมู่บ้านเก่าๆนะคะ อ่า ตกแต่งสไตล์คาเฟ่ ก็จะเป็นหมู่บ้านที่ก็ยังมีคนอยู่นะคะ แล้วก็จะมีส่วนที่ทำเป็นคาเฟ่ ร้านอาหารสำหรับท่องเที่ยวด้วย แต่จะเป็นอารมณ์แบบคาเฟ่ชิคๆหมู่บ้านเก่าๆ คือตอนนี้ฝนตกนะคะทุกคน หลบฝนกันก่อน ก็คือแบบวันนี้เป็นวันที่สองฤดูอะฤดูร้อนแล้วก็ฤดูฝน ตกสักแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวมันก็หยุดนะคะ แบบตกแล้วก็แดด แล้วก็แดดออก แล้วก็ฝนตก แล้วก็แดดออก ก็สลับกันอย่างนี้นะคะ ทุกๆสิบห้าถึงยี่สิบนาทีอันก็น่าจะเป็นอย่างนี้ทั้งวัน แต่เดี๋ยวเม็ดมันใหญ่แล้วว่า จริงๆเรามีร่มนะคะเอาร่มมาด้วยแต่ว่าเม็ดมันใหญ่แล้วว่าแบบพักก่อนแล้วกันเนาะให้ดูบรรยากาศรอบๆอ่ะซาละ เดี๋ยวนะ ก็กลัวก็กบกล้องเปียกเหมือนกันอ่ะโอเคซาละไปไปกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้เพิ่งแบบ เกาหลีเป็นอะไรที่ฝนตกทุก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แดดออกทุก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเช่นกัน เอาจริง คนตอนนี้เราออกจาก Hanok Village เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะไปเอ่อ กวางจัง Market นะคะ ก็คือตลาด local ของคนเกาหลีนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้เรารอรถเมล์นะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถเมล์ไปเพราะว่ามันมันใกล้กันค่ะ นั่งรถเมล์แค่ป้ายเดียว ก็จะถึงกวางจัง Market เลยนะคะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเรารอรถเมล์ก่อน คือเวลาดูรถเมล์อะค่ะ ให้ดูตาม Google Map นะ รู้สึกว่ามันให้ข้อมูลตรงมากเลยก็คือ บางทีมันอาจจะเป็นจุด bus stop แต่ว่าบางคันก็ไม่จอด อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะว่าเมื่อวานก็เหวอไปหลายรอบเหมือนกัน นี่นะคะ น้ำฝนบอกแล้วว่าเรานั่งรถเมล์มาแค่ป้ายเดียวก็จะถึงตลาดกวางจัง Market นะคะ มันก็จะเป็นอารมณ์แบบตลาดสด แล้วก็ ตลาดแบบอาหารบ้านๆ ตลาด local local ที่แบบชาวเกาหลีจริงๆมาทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นร้านแบบนั่งกินธรรมดาชิลๆเลยอะค่ะ ตลาดสดบ้านเราทั่วไปนี่แหละ น้ำฝนก็เลยแบบเอาล่ะไหนๆก็มาแล้วเราก็ต้องชิมซะหน่อย ก็ก็เลยสั่งเป็นบีบิมบับนะคะ อันนี้เป็นผลพลอยได้มาจากการดูซีรีส์เกาหลีมา ก็เลยคุ้นชื่อไอบีบิมบับเนี่ย ก็เลยสั่งบีบิมบับทาน ถามว่าอร่อยไหม ไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยเอาจริงๆเป็นคนไม่ชอบทานอาหารเกาหลีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ไม่เคยทานบีบิมบับที่เมืองไทยเลย
All mix.
Yeah, thank you. รสชาติเค็มๆมันๆค่ะ น่าจะอร่อยแหละ original อะเนอะ เสร็จจากกวางจัง Market นะคะ มันก็เป็นบ่ายแก่ๆแล้วล่ะทุกคน น้ำฝนก็เลยแวะเข้าโรงแรมไปพักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวใหม่ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ฮงแดค่ะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
เพื่อนน้ำฝนหลายคนก็แนะนำนะคะว่าจริงๆแล้วควรจะมาพักที่ฮงแด เพราะว่ามันเป็นแหล่งเลยแหละ แหล่งของความสีสัน แหล่งช้อปปิ้ง แหล่ง hang out แหล่งแฟชั่นนะคะ ก็คือแบบมันมีกิจกรรมอะไรให้เราทำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ลงลงโรงแรมการเดินทางคือสะดวกสบายทุกอย่างจริงๆค่ะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ฮงแดนะคะ ฮงแดเนี่ยมันจะเป็นย่านช้อปปิ้ง ร้านอาหาร แล้วก็แบบผับบาร์ ร้านเบียร์ จะอยู่แถวแถวมหาวิทยาลัยฮงอิกนะคะ อารมณ์แบบช้อปปิ้งหน้ามออะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าจะเป็นแหล่งวัยรุ่น เพราะว่า สังเกตว่าจะมีแต่วัยรุ่น ผู้หญิงผู้ชาย เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ มีมีมีเคล็ดลับบอก ก็คืออันนี้นั่งถ่ายรูปอยู่คนเดียวนะคะ เอาจริง กฎของการเที่ยวคนเดียวคือเราอย่าอายค่ะ เพราะว่าให้รู้ไว้เสมอว่าไม่มีใครรู้จักเรา อันนี้มันก็เป็นเคล็ดลับ เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ จะลอกเลียนแบบเอาไปใช้ก็ไม่ว่ากันนะคะ
Under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then.